เครื่องดื่ม ซีอาร์เซเว่น ดริ้งค์ มิกซ์ กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่ เครื่องดื่มวิตามินผสมแร่ธาตุ วิตามิน บี หนึ่ง บี สิบสอง โซเดียม โพแทสเซียม และแมกนีเซียม ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลต่ำ โดยนำข้อมูลระดับเกลือแร่ในร่างกายของโรนัลโดมาเป็นเกณฑ์อ้างอิง และนำมาพัฒนาใช้กับนักกีฬาจริงทั่วโลก ช่วยชดเชยเกลือแร่และวิตามินที่สูญเสียไปขณะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา โดยมีปริมาณน้ำตาลต่ำกว่าสปอร์ตดริงก์โดยทั่วไปให้พลังงานแค่ ห้าสิบ กิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งหน่วยบริโภค รสชาติอร่อยทานง่ายกลิ่นละมุนจากธรรมชาติอาซาอิเบอร์รี่ ดูดซึมเร็วให้ความสดชื่นได้ทันที ช่วยรักษาระดับพลังงานในร่างกายเมื่อใช้ร่างกายอย่างต่อเนื่องหรือออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเป็นเวลานาน ช่วยเพิ่มการดูดซึมน้ำและรักษาระดับสมดุลน้ำในร่างกายให้สมดุลแม้จะเสียเหงื่อเป็นปริมาณมากระหว่างออกกำลังกาย วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยดูแลการทำงานของหัวใจ วิตามิน บี สิบสอง ช่วยรักษาอัตราการเผาผลาญสารอาหารให้เป็นพลังงาน ส่งเสริมระดับภูมิคุ้มกันของร่างกาย แมกนีเซียมช่วยลดอาการเมื่อยล้าจากการออกกำลังกาย รักษาสมดุลอิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย เมื่อเปรียบเทียบระดับพลังงานกับเครื่องดื่มอื่นๆ โค้กหนึ่งกระป๋องให้น้ำตาล สามสิบเก้ากรัม กล้วยหอมหนึ่งลูกให้น้ำตาล สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม แต่ ซีอาร์เซเว่น หนึ่งแก้วให้น้ำตาลเพียง เก้า กรัม จึงเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพในขณะที่ออกกำลังกายและชดเชยการสูญเสียแร่ธาตุและเหงื่อในขณะที่เราออกกำลังกายเป็นอย่างยิ่ง